มือสมัครเล่นปาเป็นอย่างเดียว ปาไป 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 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมในเกม Bounty game ก็คือเกมนี้มันจะมีภาษาไทยด้วย สามารถมากดเลือกได้ตรงนี้เลย เปลี่ยนภาษา แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันจะมีแต่เซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้น เอาละถ้าพบกันแล้วไปเลยดีกว่า เอ้าเฮ้ย ยังไม่ได้สร้างตัวเลย ชื่อเป็นชื่อเดียวกับชื่อของ Steam แต่ว่าตัวละครเป็นผู้หญิงได้ยังไงอะ What the fuck? 2 1 เดี๋ยว สไลด์ยังไง โอ้ยโอ้ย ตายตายตายมีแต่โอ้ยมีแต่ตายกับตายโอ้ย ตาย เอาไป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  อันนี้จะเป็นเหมือนลูกข่างลูกข่างลูกข่างที่มาชนเราเราต้องหลบซิกแซกหน่อย ได้เหรียญมาได้เหรียญมาทำอะไรไม่รู้แต่รู้ๆ ต้องไปต่อ วิ่ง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  กดสไลด์ยังไงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หลบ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 ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังไม่รอด โอ๊ย เฮ้ยนี่มันตารางหมากรุก นี่ มันต้องตามคนอื่นไป ห้ามขยับ อย่าเห็นฉันนะอย่าเห็นอย่าเห็นวิ่งวิ่งวิ่ง หยุด เกือบเกือบเกือบ หยุดหยุดหยุดอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ อย่าขยับตัวฉันอย่าขยับโอ้ย จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม เอาหันมาอีกแล้วหันมาอีกแล้วหน้าตาอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว สี่สไลด์ เฮ้ยด่านนี้มันด่านอะไรอ่ะ มีแสงเลเซอร์ โอ้โห โอ้ย เอาค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้ยโอ้ย ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไป โอ๊ย กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด โอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตาย โอ๊ย เลือดเลือดเลือดไม่มีเลือดเลือดเลือดจะหมดแล้ว เอา เกลี้ยง ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่รีบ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 ฉันไม่รีบฉันไม่รีบ ฉันไม่รีบร้อน เอา มึงจะเอากับกูเหรอ ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป การที่ไม่มีตัวจริงโอ๊ยโดนได้ไง อะไรอะไรอะไร จะ
What the fuck?
มันรอต่อยคนอื่นเลยชัดๆเลยเนี่ย โอ้ย ดูเหมือนไม่น่าเข้าเลยเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย ขออยู่นิ่งๆเงียบๆได้ไหมเนี่ย ไม่อยากสู้กับใครเลย ไม่อยากสู้กับใคร อย่ามาสู้กับฉัน ปาไป เอาเฮ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ สีแดงอันตรายมาก ปาจนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายเหรอ ปาไปปาไป เอาตันทางตัน บอกแล้วชื่อก็บอกอยู่ beginner มือสมัครเล่น มือสมัครเล่นปาเป็นอย่างเดียว ปาไป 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 ปาไปปาไปปาไปเรื่อยๆ ปาไปให้หมด ปาไปปาไปปาไป ป่าไปป่าไปอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง เอาโอ้ย โดนลอยหลัง เออ เกมโอเวอร์ เป็นยังไงบ้างครับกับเกมนี้ ซึ่งเราก็ไม่สามารถผ่านไปถึงด่านสุดท้ายได้สักทีหนึ่ง และถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ